สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โชคขอแยกตัวมารับงานเองเดือดสุดๆในตอนนี้กับประเด็นบอลเชิญยิ้มและโชคไทยรถแห่ที่มาเคลียร์ใจกันกลางรายการโหนกระแสทั้งนี้ทางโชคบอกว่าตนไม่อยากขึ้นเวทีกับบอลเพราะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดราม่าขึ้นมาเวลาขึ้นเวทีแล้วโชครู้สึกว่าอึดอัดทำให้โชคได้มาอัดคลิปว่าตนจะยกเลิกงานคู่ทั้ง50คิวทั้งหมดบอลเชิญยิ้มโชครถแห่รวมถึงดอนผู้จัดการของบอลและนัทภรรยาของโชคได้มาพูดคุยกันถึงประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นผ่านรายการโหนกระแสเทปประจำวันที่3สิงหาคม65เทปประจำวันที่3สิงหาคม65ว่าสาเหตุของการทะเลาะนั้นเกิดจากวันงานในคลิปที่เป็นกระแสและเรื่องคิวงานไม่ลงตัวโดยบอลเชิญยิ้มได้บอกว่าโชคไปถามดอนว่าเงินค่าตัวได้เท่านี้หรอแต่บอลคิดว่าเราคุยกันแล้วไม่ใช่หรือราคานี้ตั้งแต่เราไปเล่นกันตั้งแต่รถแห่โชคกับบอลเวลาไปเล่นกับวงของแต่ละคนจะรู้อยู่แล้วว่าได้เท่าไหร่แล้วจะถามทำไมด้านโชคแจ้งว่าถามเฉยๆผมอยากถามแค่เรื่องการเดินทางว่าทำไมได้แค่นี้โชคถามเองไม่ได้เกี่ยวกับภรรยาด้านดอนผู้จัดการของบอลก็บอกว่าโชคไม่ได้เป็นคนถามภรรยาเป็นคนถามครับดอนก็บอกว่าลูกค้าเป็นคนจัดการเรื่องเครื่องทุกอย่างคุณแค่นั่งเครื่องไปจะถามเรื่องเงินทำไมโดยนภรรยาของโชครถแห่นั้นได้แจ้งสาเหตุว่าฝั่งของตนเองนั้นมี2เรื่องหลักๆเรื่องใหญ่เรื่องวงเรื่อง2คือเรื่องคิวสำรองที่ไม่มีสถานที่เวลาพี่ดอนสำรองคิวนัดไม่เคยเก็บค่ามัดจำแต่คนที่มาทีหลังมีค่ามัดจำให้มีสถานที่พร้อมนัดจึงขอคิวคืนแต่พี่ดอนไม่ให้คิวคืนเราเลยทิ้งงานที่เขาพร้อมมีมัดจำให้เราหนูเกรงใจเลยไม่รับงานที่ได้เงินมันไม่ติดใจแต่มันคือความอึดอัดทำไมเราต้องเอาคิวเขาเป็นหลักทำไมต้องรอคิวจากพี่บอลวันทำเงินคือวันพฤหัสบดีถึงเสาร์คิวเราอยู่กับเขาหมดเลยแล้วพี่บอลไม่อยากรับงานกลางแจ้งเพราะมันเป็นตลาดล่างแต่นัดขอแสดงจุดยืนเพราะโชคดังจากงานกลางแจ้งแล้วนัดไม่เคยได้วันที่เจ้าภาพต้องการเลยเพราะคุยกับทางวงบอลเชิญยิ้มหมดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice News ขอบคุณครับ